สุดยิ่งใหญ่อลังการนะครับสำหรับเครื่องเพชรของเจ้าหญิงมารี เมื่อครั้งพระราชพิธีบรมราชาภิเษกรัชกาลที่ หก มีเจ้านายจากต่างประเทศเดินทางมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก แต่ที่น่าจับตาเป็นที่สุดก็คือแกรนด์ดัชเชสมารี เพราะทรงนำเครื่องเพชรงามๆหลายชุดมาทรง เนื่องในการเสด็จมาร่วมพระราชพิธีคราวนั้น ก็เป็นที่โจษขานกันไปทั่ว หม่อมเจ้าหญิงจงจิตถนอมดิศกุลทรงเขียนบันทึกความทรงจำของท่านว่า เครื่องเพชรของเจ้าหญิงมารีนั้น เครื่องมรกตมีทั้งน้ำอ่อนน้ำแก่ นิลมีทั้งน้ำอ่อนน้ำแก่เช่นเดียวกัน กระบังเพชรมีมาสามอัน มรกตหนึ่ง นิลน้ำอ่อนหนึ่ง นอกจากนี้ก็ยังมีแถบเพชรสำหรับทาบบนพระเกศา เข็มกลัดบางอันใหญ่และก็มีสายห้อยเป็นระบายทิ้งลงมายาวถึงบั้นพระองค์ ในงานพระราชทานเลี้ยงแก่เจ้านายต่างประเทศและก็แขกผู้มีเกียรติ เมื่อ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ในพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย ในพระบรมมหาราชวังนั้น เจ้าหญิงมารีทรงเครื่องประดับมรกตทั้งชุดงามจับตาอย่างมาก มีตั้งแต่มงกุฎ สร้อยพระศอ พระกุณฑล และก็เข็มกลัด มรกตล้วนแต่เม็ดใหญ่เป้ง เจรไนก็มีเป็นหลังเบี้ยก็มี ทำให้เจ้านายไทยทรงตื่นเต้นไปตามๆกัน สำหรับเจ้าหญิงมารีนั้นทรงเป็นลูกพี่ลูกน้องของพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สอง ทรงเสกสมรสกับเจ้าชายวิลเลียมแห่งสวีเดน ตอนเสด็จมาร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งนั้น ก็ทรงเป็นตัวแทนของประเทศสวีเดน มีพระโอรสด้วยกันหนึ่งพระองค์ แต่ภายหลังทรงหย่าขาดจากพระสวามีเสด็จกลับมาประทับที่รัสเซีย และทรงเสกสมรสอีกครั้งกับเจ้าชายแซแก มิคาอิลโรวิชปูเตียติน แต่เพียงปีเดียวก็เกิดการปฏิวัติในรัสเซีย พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองและก็พระราชวงศ์ถูกสังหาร แต่เจ้าหญิงมารีและก็พระสวามีทรงหนีออกจากรัสเซียได้จากพวกรัสเซียขาวที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบัน เจ้าหญิงมารีก็ทรงเล่าไว้ในบันทึกความทรงจำว่า เครื่องเพชรชุดใหญ่ๆทรงอาศัยความช่วยเหลือจากทูตสวีเดนให้นำออกไปให้ ส่วนเครื่องเพชรชิ้นอื่นๆก็ทรงแกะเอาแต่อัญมณีใส่ในกระปุกหมึกบ้างนำไปหลอมซ่อนในเทียนไข แล้วก็นำติดตัวไปบ้าง กว่าจะพ้นเขตรัสเซียก็แทบแย่ จากโรมาเนียเจ้าหญิงมารีก็ทรงเดินทางต่อไปยังปารีสแล้วก็ลอนดอน ขายเพชรที่ทรงนำติดพระองค์ไปเลี้ยงพระชนชีพไปเรื่อยๆ ส่วนเครื่องเพชรชุดใหญ่ก็คือชุดมรกต เมื่อได้รับคืนจากทูตสวีเดนแล้วก็ทรงขายเป็นชิ้นหลังสุด แต่ใครเป็นคนซื้อไว้นั้นไม่ได้แจ้ง